สวัสดีครับผม วันนี้กับผมอาร์มริมเลซูเปอร์ไบค์ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Tracer เก้า นะครับผม อันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อป คันนี้สีสวยมากเลยครับ สีดำด้าน ป่ะเดี๋ยวเราชมรอบคันกันเลยครับผม อ่าทรง touring นะ แต่มันก็เป็นเครื่องของเจ้า MT09 นั่นแหละ คันนี้สามสูบ คันนี้ของแต่งชุ่มๆเลย ไปเราไล่ของแต่งกันดีกว่า ด้านหน้าเลย ด้านหน้าที่เราเห็นเลยเป็นชิลนะครับผม ชิลสี smoke ได้มามีไฟสปอตไลท์ข้างใต้นะครับผม คันนี้ได้เป็นบังโคลนคาร์บอน การ์ดหม้อน้ำครับ เราไล่ขึ้นมาด้านบนกัน ด้านบนมีการ์ดแฮนด์นะครับผม มือเบรก มือคลัตช์แต่ง กันสะบัดของ วาย เอส เอส นะครับผม คันนี้ ครอบตรงนี้ครับ เนี่ยไล่มาเลย เป็นตรงครอบกรองอากาศเป็นคาร์บอนนะครับ pure คาร์บอน ตรงนี้ ตรงที่คนซ้อนก็เป็น pure คาร์บอน ท้ายก็ pure คาร์บอน บังโคลน pure คาร์บอน ครอบเซล pure คาร์บอน ครอบสเตอร์หน้า pure คาร์บอน คันนี้ crash bar ซ้ายขวานะครับผมมีสปอตไลท์ซ้ายขวาเลยคันนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผม เลขไมล์กำลังสวยๆเลยไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน อันนี้เป็นท่อผ่ามานะครับ อ๋อผมลืมบอกครอบครอบแข็งคาร์บอน ไปเราฟังเสียงกัน เดี๋ยวเราจะเบิ้ลให้ฟังกันนะครับเสียงก็จะสไตล์สามสูบรอบติดมือหน่อยๆนะครับผม ท่านใดสนใจคันนี้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้ครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ